บุรุษคนนี้ถึง4 ชาติ 4 ชาติหรือ10 ชาติ ที่จำได้ว่า10 ชาตินะ ที่ขาแล้วขาอีกขาแล้วขาอีกอยู่กันถึง10 ชาติ เอานึกถึงกรรมอยู่ ทีนี้พระพุทธองค์บอกว่าใครทำกรรมใดไว้กรรมนั้นย่อมตอบสนอง ทีนี้กลัวจะใช่กรรมนั้นหมด ในข้อนี้มันที่จริงไหมล่ะ ในข้อที่ว่าสัตตทิฏฐิความเห็นว่าเที่ยง โอ้คนนี้ใช่แต่10 ชาติก็จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์กับคืนหนึ่งนาน ถึงจะได้มาเกิดก็รอ10 ชาติยังเองนี่ตายไปกี่ชาติถึงจะได้ มาว่าบุรุษคนนี้เกิด
จำบ่ได้
แล้วกี่ชาติจึงจะได้รู้ว่ามาเกิด
นี่ก็
ฉะนั้น เที่ยงก็เที่ยงอยู่แต่ว่าเที่ยงตามคนมีบุญคนมีบุญตายแล้วเกิดเลย เอาเด็กน้อยเกิดมาระลึกชาติได้ว่า